ขอบพระคุณมากค่ะ ที่ให้ความเมตตากรุณา Tarottt Horo Channel ช่วยกด Subscribe หรือกดติดตามกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือน เพื่อรับชมวิดีโอคลิปใหม่ๆของทุกเดือน และขอขอบพระคุณมากค่ะ ที่ให้ความสนใจให้เกียรติมาเป็นเพื่อนกันในโซเชียลแอปพลิเคชันทั้ง Facebook และ LINE ด้วย ทีมงานและอาจารย์ซาบซึ้งในน้ำใจทุกท่านมากๆค่ะ เนื้อหาของวิดีโอคลิปนี้เป็นการแสดงทักษะการอ่านและตีความหมายของไพ่ทาโรต์หรือไพ่ทาโร่เพื่อบอกเล่าเรื่องราวสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น โดยเน้นการวิเคราะห์ปมปัญหา พร้อมเสนอแนะแนวทางแก้ไขปัญหา ด้วยจิตวิทยาและปรัชญาตามความหมายของไพ่ทาโรต์หรือไพ่ทาโร่บนพื้นฐานการดำรงชีวิตจริงค่ะ อีกทั้งเนื้อหาของวิดีโอคลิปนี้จะไม่กล่าวถึงการเสี่ยงโชค จะไม่กล่าวถึงการแก้เคล็ดเสริมดวงใดๆทั้งสิ้น และไม่อ้างอิงพาดพิงวิชาโหราศาสตร์แขนงอื่นๆนะคะ หากคุณผู้ชมท่านใดในขณะนี้ ท่านมีชีวิตราบรื่น มีความสุขดี ไม่มีเรื่องทุกข์ร้อนใดๆ อาจารย์ดีใจด้วยค่ะ ถือว่าท่านโชคดีมากๆ ขอบพระคุณท่านที่ให้ความสนใจในผลงาน Tarottt Horo Channel ถือเสียว่าท่านแวะเข้ามาชมผลงาน เพื่อเป็นวิทยาทานก็แล้วกันนะคะ อย่างไรก็ตามขอให้ทุกท่านตระหนักถึงสัจธรรม อันว่าชีวิตคนเรานั้นเปรียบดังกงล้อแห่งโชคชะตา The Wheel of Fortune กงล้อนี้ไม่เคยหยุดนิ่ง หากแต่มันจะหมุนเวียนเปลี่ยนผันไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ที่ว่ากันว่าชีวิตคนเรานั้นมีขึ้นมีลง แม้ว่าวันนี้ท่านมีความสุขล้นพ้น แต่อนาคตไม่แน่นอน อาจประสบความทุกข์ได้ ฉันใดฉันนั้น แม้ว่าวันนี้ท่านมีความทุกข์แสนสาหัส แต่อนาคตก็มีโอกาสประสบความสุขสมหวังได้เช่นกัน ดังนั้นหากคุณผู้ชมท่านใดกำลังเผชิญอุปสรรคปัญหาในชีวิต อาจารย์หวังอย่างยิ่งว่า เนื้อหาจากความหมายของไพ่ทาโรต์หรือไพ่ทาโร่จะเป็นประโยชน์ให้ท่านใช้เป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาได้บ้าง ไม่มากก็น้อยนะคะ คุณผู้ชมคะ วันนี้อาจารย์มาอยู่เป็นเพื่อน คุณผู้ชมที่เปิดใจรับผลงานอาจารย์ จริงอยู่แม้ว่าเราไม่เคยรู้จักกันมาก่อน แต่หากเรามีทัศนคติมุมมองด้านบวกเหมือนกัน เท่านี้เราก็เป็นกัลยาณมิตรกันได้ อาจารย์จะอยู่ข้างๆ คอยเข้าใจ คอยปลอบใจ และให้กำลังใจทุกท่าน อาจารย์ระลึกเสมอว่า ทุกท่านเป็นคนเก่งของอาจารย์นะคะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุมภ์ เป็นอย่างไรบ้าง สบายดีไหมคะ ราศีกุมภ์คือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึง 14 มีนาคมค่ะ คุณผู้ชมคะ อย่าลืมกด subscribe หรือกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อรับการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดวิดีโอคลิปใหม่ๆของทุกเดือนนะคะ หากคุณผู้ชมท่านใดได้กด subscribe หรือกดติดตามและกดกระดิ่งไว้แล้ว อาจารย์และทีมงาน Tarottt Horo Channel ขอบพระคุณมากๆนะคะ และไพ่ Tarot of the Thousand and One Night ประจำไตรมาส 3 ปีพ.ศ. 2565 ของชาวราศีกุมภ์ได้แก่ The Sun, Two of Chalices, The Moon, The Venerable Woman, The Devil, Four of Pentacles, The Boatman, Queen of Wands, Ace of Wands, Knave of Wands and Knight of Swords คุณผู้ชมคะ ระยะเวลาการอ่านตีความหมายไพ่จะครอบคลุมระยะเวลา 1 ไตรมาส และวิดีโอคลิปนี้คือไตรมาส 3 ได้แก่เดือนกรกฎาคม สิงหาคม และกันยายนค่ะ เอาละเรามาดูความหมายของไพ่ Tarot of the Thousand and One Night จะมาบอกเล่าเรื่องราวสถานการณ์ การงานการเงินและชีวิตของชาวราศีกุมภ์ดังนี้ค่ะ เนื้อหาการอ่านตีความหมายไพ่ Tarot of the Thousand and One Night ในวิดีโอคลิปนี้ มีจุดประสงค์เพื่อวางแผนชีวิต ดังนั้นจะไม่พูดถึงการเสี่ยงโชคใดๆนะคะ ระยะนี้ราศีกุมภ์บางคนมีความคาดหวังสูงมากกับคนใกล้ชิด หากว่าคุณกำลังมีปัญหา ไม่ว่าจะเป็นปัญหาการงานหรือปัญหาการเงิน แต่ดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องการเงินมากกว่านะคะ คุณมีความคาดหวังว่าจะได้รับการเห็นอกเห็นใจ ได้รับการช่วยเหลือจากคนใกล้ชิด ในฐานะที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันขนาดนี้ ว่าด้วยสายใยความผูกพันต่อกัน คุณมีความคาดหวังว่าเขาคงไม่ทิ้งขว้าง ไม่ใจจืดใจดำกับคุณหรอกนะ ทุกคนเวลาเจอปัญหา ไม่ใช่เพียงแค่ชาวราศีกุมภ์ ก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะ เราก็จะคิดถึงคนใกล้ตัวมากที่สุด เพราะเราสนิทใจ กล้าที่จะบอกความทุกข์ กล้าร้องขอความช่วยเหลือจากเขา ก่อนที่เราจะนึกถึงคนไกลตัว ต่อมาในเรื่องการทำงาน ราศีกุมภ์บางคนตกอยู่ในสภาพ น้ำท่วมปากพูดอะไรไม่ได้ เพราะคำพูดของคุณไม่มีน้ำหนัก ยิ่งพูด ยิ่งทำให้สถานการณ์แย่ลง หรือตัวคุณเองอาจเดือดร้อน แม้คุณจะมีความรู้สึกว่าคุณกำลังโดนใส่ร้ายป้ายสี โดนนินทาว่าร้าย หรือมีคนกำลังดิสเครดิตคุณ แต่ไม่ต้องไปแก้ตัวอะไรทั้งนั้น ยิ่งแก้ตัว ยิ่งทำให้เสื่อมเสียค่ะ เมื่อคุณตกอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้ ขอให้คุณยึดถือสุภาษิตที่ว่า พูดไปสองไพเบี้ย นิ่งเสียตำลึงทองค่ะ อีกทั้งแม้คุณจะรู้ดีว่าใครจ้องทำลายคุณ แต่เขาอาจมีสถานะสูงกว่า เหนือกว่า การที่คุณเป็นเพียงแค่ไม้ซีก ก็ไม่ควรไปงัดกับไม้ซุงค่ะ หรือถ้าเขาไม่มีสถานะสูงกว่าเหนือกว่า แต่เขามีเล่ห์เหลี่ยมรอบจัดกว่า การที่เขามีเล่ห์เหลี่ยมรอบจัดกว่า เขาคงวางกับดักเอาไว้แล้ว ถ้าคุณโวยวายตีโพยตีพาย ยิ่งเข้าทางเขาค่ะ ฉะนั้นอยู่แบบเงียบๆนิ่งๆ แล้วพยายามทำดีเข้าไว้ ความดีของคุณไม่หายไปไหน ในที่สุดแล้วคนรอบข้างจะเห็นเอง สักวันหนึ่งเขาจะแพ้ภัยไปเองค่ะ อาจารย์จะบอกว่าไพ่ใบนี้ไม่ใช่ไพ่คนโง่ แต่ว่าเป็นไพ่ที่มีความหมายว่าเป็นคนฉลาดล้ำลึก จะไม่สู้ใครด้วยอารมณ์ และสามารถอ่านความคิดคนออก แต่เมื่อเรารู้ว่าเราตกอยู่ในสถานการณ์เป็นรอง คุณต้องรักษาตัวรอดเป็นยอดดี ฉะนั้นคุณต้องท่องไว้ในใจเสมอว่า คิดการใหญ่ใจต้องนิ่ง ดังนั้นต้องรอจังหวะ วันที่โอกาสเป็นของเรา จากนั้นเมื่อถึงเวลาก็เอาความเป็นจริง และข้อมูลที่แน่นหนาไปจัดการเขา ครั้งเดียวให้อยู่หมัด ฉะนั้นเวลานี้ขอให้ชาวราศีกุม รอวันเวลารอโอกาสของคุณนะ ต่อมาในเรื่องการเงิน โอ้ยราศีกุมภ์ เมื่อคุณได้ไพ่เดวิลคงต้องเน้นหนักกับชาวราศีกุมภ์ที่มีหนี้สิน อาจหมายถึงว่าราศีกุมภ์ที่มีหนี้สินก้อนใหญ่กับสถาบันการเงินกำลังผ่อนบ้านกำลังผ่อนรถ ใจจริงคุณไม่อยากสูญเสียทรัพย์สินพวกนี้ไปค่ะ แต่ว่าเวลานี้เมื่อคุณกำลังเผชิญสถานการณ์ภาวะวิกฤตเศรษฐกิจก็จะฉุดลากให้คุณมีปัญหากับการผ่อนค่างวดบ้าน ค่างวดรถ ซึ่งเป็นสถานการณ์วิกฤตของคุณเลยนะคะ ว่าทำอย่างไรคุณถึงจะเก็บรักษาทรัพย์สินมีค่าเหล่านี้ กว่าคุณจะหามาได้ก็ถือว่ายากแล้ว กว่าจะได้มาไม่ใช่เรื่องง่าย และคุณก็ภาคภูมิใจว่าถ้าการเงินอยู่ในสภาพคล่อง ไม่ติดขัดอะไร ผ่อนไปเรื่อยๆตามระยะเวลากำหนด ในที่สุดแล้วคุณก็จะได้ครอบครองบ้าน หรือได้ครอบครองรถเป็นกรรมสิทธิ์สมบูรณ์แบบ แต่วันนี้เมื่อเกิดสถานการณ์ภาวะวิกฤตเศรษฐกิจ และคุณก็เป็นคนหนึ่งที่ได้รับผลกระทบอย่างรุนแรง จึงทำให้คุณทุกข์ใจเลยค่ะ จะทำอย่างไรถึงจะเก็บรักษาทรัพย์สมบัตินี้ไว้ได้ หาเงินมาผ่อนค่างวดบ้าน ค่างวดรถ อีกทั้งราศีกุมภ์บางคน เอาเงินเก็บออกมาใช้หลายปีแล้ว เมื่อปรากฏไพ่เดวิลแบบนี้ นั่นหมายถึงว่าอยู่ในสถานการณ์วิกฤต หากว่าคุณเจอสถานการณ์เกิดปัญหาอย่างกระทันหันขึ้นมา แย่แน่ๆเลยค่ะ แม้ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์อันตราย แต่ขอให้คุณมีสติสัมปชัญญะนะคะ อย่าไปทำอะไรให้ตัวเองแย่ลงไปมากกว่านี้ หาทางแก้ไขปัญหาอย่างระมัดระวังที่สุดนะคะ ต่อไปไพ่ Tarot of the Thousand and One Night จะพูดถึงปมประเด็นปัญหาเบื้องลึกในชีวิตของชาวราศีกุมภ์ว่า แล้วคุณยังได้ไพ่ Hangman แต่พอเป็นไพ่ Tarot of the Thousand and One Night จิตรกรวาดภาพไพ่ Hangman เป็นผู้ชายคนหนึ่งถูกเชือกผูกคอ ขัดขืนอะไรไม่ได้ แล้วก็โดนผู้ชายอีกคนหนึ่ง คอยควบคุมเขาให้เดินตาม ไพ่ Tarot of the Thousand and One Night ตั้งชื่อไพ่ใบนี้ว่า การมีพันธนาการ ผูกมัดเอาไว้ดิ้นไม่หลุด คุณจึงรู้สึกว่าอึดอัดใจเหลือเกินที่ถูกกดดันบีบคั้นจิตใจ เกิดความเครียด เครียดเพราะว่าพยายามหาทางดิ้นรนเพื่อที่จะหลุดพ้นให้ได้ แต่ไม่ว่าจะดิ้นรนแค่ไหน ก็เจอกับสถานการณ์ว่ายิ่งดิ้นรนยิ่งเจ็บตัว ทำทุกวิถีทางแล้วก็ไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้สักที ถ้าราศีกุมคนใดมีความคาดหวังจากคนใกล้ชิด คุณก็แทบจะฝากชีวิตไว้กับเขาค่ะ ภาวนาอยู่เสมอว่าขอให้เขามาช่วยคุณได้ทันเวลา ถ้าราศีกุมบางคนทำสิ่งใดผิดพลาดไป แม้คุณจะสำนึกผิดได้แล้ว และอยากจะกลับตัวกลับใจ แต่มันถอนตัวออกจากเรื่องเลวร้ายนั้นยากค่ะ ซึ่งต้องใช้เวลานะคะ ใช้เวลายังไม่พอ ยังต้องอาศัยจิตใจที่เข้มแข็งด้วยค่ะ นั่นก็หมายถึงว่าคุณต้องเอาชนะใจตัวเองให้ได้ก่อน ถ้าคุณมีความตั้งใจจริงว่าจะถอนตัวออกจากเรื่องร้ายๆให้ได้ คุณต้องใจแข็งเข้าไว้ค่ะ อาจารย์จะเอาใจช่วยนะ ชาวราศีกุมสู้ๆนะคะ สุดท้ายชาวราศีกุมคะ ถ้าชาวราศีกุมคนใดจะได้เริ่มต้นทำบางสิ่งบางอย่าง มีโอกาสที่ดีจะได้เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ อาทิได้งานใหม่ หรือเรื่องอะไรก็ตามที่เป็นการเริ่มต้นใหม่ นั่นแหละเป็นหนทางที่ถูกต้องแล้ว แต่ขอให้คุณพึงระลึกไว้เสมอว่าของฟรีไม่มีในโลก และไม่มีอะไรได้มาอย่างง่ายดาย แม้ว่าคุณจะเดินมาถูกทาง และถ้าคุณมีโอกาสที่ดี ได้ทำในสิ่งที่ใจรัก แต่ในภายภาคหน้าคุณก็เจอปัญหาอยู่ดี ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่ใจคุณค่ะ เมื่อไพ่สองใบนี้เป็นธาตุไฟ นั่นก็หมายถึงว่ามันคือความทะเยอทะยาน กระหายความสำเร็จ เมื่อลงมือทำสิ่งใดแล้ว ต่อให้เจออุปสรรคปัญหา จะไม่รามือ จะไม่ทิ้งกลางคัน พื้นฐานอุปนิสัยใจคอของชาวราศีกุม เป็นธาตุลม คุณมักจะวู่วาม ไม่ค่อยมีสติ จึงมักจะปล่อยใจไปตามอารมณ์อยู่เสมอ เวลาเกิดเรื่องร้ายๆ มาบั่นทอนจิตใจกระทบกระเทือนใจ ราศีกุมจะเป๋เลยค่ะ ฉะนั้นต่อไปนี้ต้องเตือนชาวราศีกุมว่า ขอให้คุณมีสติสัมปชัญญะ เวลาเกิดปัญหาหรือเรื่องร้ายๆ อย่าพลั้งเผลอพูดในสิ่งที่ไม่ดีออกไป ต้องรู้จักกักเก็บความรู้สึก กักเก็บอารมณ์ไว้ เพราะคำพูดจะกลายเป็นนาย แล้วมาควบคุมชีวิตคุณ ไพ่ใบสุดท้ายที่ชาวราศีกุมได้ คือความวู่วามค่ะ ขาดการยับยั้งชั่งใจ ไม่มีสติสัมปชัญญะ แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าคุณกักเก็บอารมณ์ได้ พยายาม นิ่ง เงียบ ยึดหลักตามคำคมของขงเบ้ง ที่กล่าวไว้ในวรรณกรรมสามก๊กว่า ใช้ความนิ่งสยบความเคลื่อนไหว ถ้าคุณนิ่งจะไม่มีใครประเมินคุณได้ นิ่งไว้รอจนกว่าโอกาสของคุณจะมาถึง อีกทั้งระยะนี้ราศีกุมบางคน เจอเหตุการณ์ที่บีบบังคับให้คุณต้องตัดสินใจ อย่างรวดเร็วและเด็ดขาด ไม่รอเวลาให้คุณคิด นี่เป็นปัญหาของชาวราศีกุมเลยนะคะ เพราะพื้นฐานอุปนิสัยใจคอเป็นคนวู่วามอยู่แล้ว คิดอะไรทำอะไรตามอารมณ์ ซึ่งอาจทำให้คุณตัดสินใจพลาด เอาละเมื่อชาวราศีกุมฟังความหมายของไพ่ทั้งหมดแล้ว คงช่วยให้คุณสามารถนำความหมายของไพ่ไปวางแผนชีวิตได้ในระยะ 3 เดือนนี้ไม่มากก็น้อยนะคะ อาจารย์จะคอยเป็นกำลังใจให้ราศีกุมคนเก่งของอาจารย์อยู่เสมอนะคะแล้วเรามาติดตามดูกันใหม่ในไตรมาส 4 เริ่มต้นเดือนตุลาคมนะคะ เราจะมาดูกันว่าสถานการณ์การงานการเงินและชีวิตของชาวราศีกุมจะเป็นอย่างไรต่อไป อาจารย์จะเฝ้ารอมาพบกับชาวราศีกุมในไตรมาส 4 เริ่มต้นเดือนตุลาคมนะคะ และอย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะ อาจารย์เป็นห่วงนะคะ